Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02-945-5500
ครับยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สวนชัยกับรายการกระโดดสู่ดวงดาวทางช่อง Super Model Network 1 3 และ 10 ครับเมื่อกี้นี้ทิ้งค้างไว้กับพี่ปลาครับ
ค่ะ
เข้าสู่นะครับธุรกิจของภาพยนตร์ไทย นะครับเป็นผู้นะครับ จัดจำหน่ายภาพยนตร์ในภาคเหนือ
อืมใช่ค่ะ
นะครับ และในยุคนั้นนะครับภาพยนตร์อะไรที่โด่งดังมากเลยครับในยุคนั้นที่ประสบความสำเร็จมากๆเลย
อ๋อตอนที่พอเข้ามาเราดำเนินการอยู่แล้วเนี่ยสายเหนือที่ต้องซื้อเราเนี่ย ของพี่ก็มีหนังเรื่อง วัยอลวนนะคะ ครูบ้านนอก
อ๋อ
เลือดสุพรรณ ที่ทำให้เราเติบโตและมีเงิน
อ๋อ ว้าวนะครับหนังสามเรื่องนี้นะครับเป็นหนังแห่งประวัติศาสตร์นะครับของภาพยนตร์ไทยวัยอลวนไพโรจน์สังวริบุตร
คือ ใช่ละละนา
ลนาสุราวัน
ค่ะ
นะครับเลือดสุพรรณเช่นเดียวกันนะครับไพโรจน์สังวริบุตรลนาสุราวันนะครับและครูบ้านนอกคุณปิยะ
ปิยะตระกูลราช
และนางเอกคุณ
วาสนาสิทธิเวช
สิทธิเวชทำให้นะครับศิลปินเหล่านี้เติบโตดังเป็นพลุแตกนะครับภาพยนตร์เหล่านี้ประสบความสำเร็จมากนะครับยุคนั้นนะครับเขาจะขึ้นเป็นแบนเนอร์เลยภาพยนตร์เงินล้านครับ
ค่ะ
นะครับถ้ายุคนี้ก็เรียกว่าภาพยนตร์เงินร้อยล้านเนี่ยเนาะนะครับประสบความสำเร็จขนาดนั้นหมายความว่าเราเติบโตในธุรกิจภาพยนตร์นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ทำโรงหนังด้วยไงคะ
ทำโรงหนังด้วย
ช่วงหนึ่งจังหวะหนึ่งเราก็ได้ทำโรงหนังหนังเราก็ได้เข้าโรงเงี้ยใช่ไหมคะมันก็ได้ออกมาแบบมีคนงานก็ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้ดูแลไปค่ะ
อืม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  อืม นะครับหลายๆท่านนะครับอาจจะเห็นเฉพาะความสำเร็จ นะครับแน่นอนนะครับภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จมีแต่เช่นเดียวกันครับ ในธุรกิจเนี่ยครับมันไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบครับ หลายๆส่วนที่เป็นอุปสรรคหรือว่าหลายๆส่วนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ก็บางทีที่หนังบางครั้งที่ทำไปนี่นะคะ
ครับ
มันลดลงไง
อื
คนก็เริ่มลดลงขึ้นเพราะว่ามันมีตัวที่เทคโนโลยีใหม่เข้ามา
มอืม อืม
เรียกว่าวิดีโอค่ะ
ว้าวนะครับเรากำลังผ่านยุคสมัยนะครับของฟิล์มเข้ามาสู่ม้วนวิดีโอ
ใช่ ค่ะ
นะครับยุคนั้นนะครับม้วนวิดีโอนะครับจะเป็นม้วนๆตลับประมาณแค่นี้เนาะนะครับหนาประมาณแค่นี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ภาพยนตร์อะไรต่างๆนะครับสามารถอัดเข้าไปในม้วนวิดีโอได้ เป็นยุคนะครับทองของม้วนวิดีโอ แต่นะครับเป็นยุคนะครับของการหุบเลยนะครับของภาพยนตร์ไทยเลยนะครับ
ใช่ตอนนั้นตก
แม้กระทั่งสหมงคลฟิล์มในยุคนั้นนะครับยังแทบจางหายไปเลยนะครับด้วยอิทธิพลของม้วนวิดีโอนะครับพี่ปาครับเข้ามาสู่ม้วนวิดีโอพี่ปาปรับธุรกิจทันไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ อืม ก็ยังคือหนังเราก็ยังไม่ทิ้งไงคะ
ครับ
เราก็จะทำควบคู่กันไปแต่เราก็เริ่มลงทุน
อืม อืม
ทำโดยชั้นลอยของบ้านเนี่ยก็มันจะเป็นตึกเป็นหลายชั้นอาคารพาณิชย์เนาะ
อ๋อครับ ครับ
เราก็เลยเออเนี่ยเป็นห้องห้องลองทำดูก่อนสิเป็นยังไง
ครับ ครับ
ลงในขั้นแรกก็สัก200ม้วนเราก็เยอะแล้วนะ
ม้วนเท่าไหร่ครับ
ม้วนตกก็ประมาณ500 บาท
เดี๋ยวครับขออนุญาตขยายความตรงนี้อีกนิดนึงนะครับม้วนหนึ่ง500
<laughs>
บาทนะครับในยุคนั้นก๋วยเตี๋ยวชามละ5ถึง10
ค่ะ
บาท10 บาทก็คือแบบพิเศษสุดๆแล้วอะครับนะครับม้วนวิดีโอม้วนหนึ่ง500
ค่ะ ค่ะ
บาทนะครับถือว่าเป็นการลงทุน200ม้วนมันก็200,000
อืม
บาทนะประมาณนั้นหลักแสนบาทนะเนาะนะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับลงทุนแล้วเป็นยังไงครับกับ
ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจวิดีโอ
ตอนแรกก็ใจไม่ค่อยดีนะคะ
ครับ
เพราะว่าวันแรกที่เปิดร้าน <laughs> ได้ม้วนเดียวเองค่ะราคาเช่า30
<laughs> กี่บาท
บาท
วันแรกนะครับวันแรกของการเปิดธุรกิจนะครับให้เช่าวิดีโอวันแรกได้ทันที30 บาทลูกค้าหนึ่งคนทันที
หนึ่งคนโห
โอ้ว้าวแล้วเป็นยังไงครับหลังจากนั้น
ก็ มีมั่งไม่มีมั่งไงก็ไม่ได้มั่งก็คนยังไม่ค่อยรู้เนาะ
ใช่ครับ
พออีกครั้งอีกต่อมาก็อีกสักเป็นอาทิตย์ก็ได้มา300 บาท
ก็10 คนแล้วนะ300 บาท
300 บาทดีใจมากเลยค่ะ
ครับ
ครั้งที่สามก็ได้900
<laughs> ครับ
บาท
อื
ถือว่าเริ่มดีขึ้นใช่ไหมคะ
มอ่าฮะอ่าฮะ
เราก็คิดว่าเอ้ยมันดี
อืม
เพราะเราเป็นคนชอบดูหนัง
ครับ
เราถึงทำกระบี่ไร้เทียมทานเนี่ย
ในยุคนั้นเนาะ
ทำให้ ใจพี่นี่ทำดีกว่าเพราะชอบดูหนังมากหนังจีน
หนังจีนหนังจีนที่มัน่เป็นซีรีส์
ใช ใช
ยุคนั้นอันดับหนึ่งก็คือกระบี่ไร้เทียมทาน
่ ใช่ค่ะ
ใครเล่นนะฉีเส้าเถียนหวีอันอัน
ใช่ค่ะชีชาวเฉียน
โอ้โหสุดยอดมีอะไรนะถ้าผมจำไม่ผิดผมก็เป็นคนดูหนังมากที่คนหนึ่งก็คือนะเซียนตัดเซียน
อ๋อ
ใช่ไหม
คมเฉือนคมค่ะ
คมเฉียนคมอ๋อ
หลอซื่อไห่ค่ะเอ้อ
โอ อันนั้นก็หนังเป็นหนังที่ผู้คนติดตามกันมากดังอย่างสุดๆเลยอะครับนะครับหลังจากนั้นนะครับเป็นยังไงบ้างมันค่อยเติบโตเติบโตเติบโต
โหดังมาก ใช่ค่ะ ก็ขยาย เพราะว่าหนึ่ง เครื่องเมื่อก่อนเนี้ยคือคนรุ่นหลังเนี้ยรุ่นใหม่ๆตอนนี้นะคะตัวที่เขาจะโตมาเขาจะไม่รู้ไงมันจะมีระบบ
ครับ ครับ
VHS และ Betamax มันจะมีเล็กกว่านั้นอีกไง
ครับ ครับ
เราก็ทำทั้งสองระบบเลย
อ๋อครับ
ค่ะคนก็เริ่มรู้และสนใจมากขึ้น
ครับ
เราก็เลยทำต้องให้จากเล็กก็ขยายแล้วเราก็ค่อยๆซื้อหนังไทยที่เป็นหนังโรงอ่ะน้อยลงแล้วเราก็ค่อยเข้ามาเออมันดีขึ้นค่อยดีขึ้นเป็นพันสองพัน
อืม ครับ อ๋อ อือฮึ
ก็ขยายใหญ่โตเลย
อือฮึ
จนเป็น จนทำเป็นขยายจนไปถึง เจ้าแม่วิดีโอค่ะ
ว้าวนะครับ
<laughs> เขาเรียกเจ้าแม่วิดีโอค่ะ
ท่าน ผู้ชมจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยนะครับอย่างเห็นได้ชัดนะครับจากกลุ่มของฟิล์มก็คือภาพยนตร์
ค่ะ
นะครับพัฒนานะครับการมาเป็นนะครับม้วนนะครับไม่ว่าจะเป็น VHS นะครับหรือว่า Betamax ก็ตาม
ค่ะ
นะครับจนกระทั่งนะครับได้เป็นธุรกิจนะครับเจ้าแม่วิดีโอนะครับในยุคนั้นถือว่าเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็เป็นธุรกิจที่นะครับเชิดหน้าชูตามากๆเลย
ใช่
นะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงต่อไปเรามาพบกันนะครับกับการเปลี่ยนแปลงยุคสมัยอีกครั้งหนึ่งนะครับของวงการบันเทิงของเมืองไทย
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02-945-5500